เอาตัวน้อยๆมาต้มตัวใหญ่อยู่ไว้ใต้กระชังว่ะ หากินเขา อยู่ป่ามื้อน่ะ เอฟ ซี ทั่วประเทศ วันนี้เราก็ออกหมายที่คลองแปดนะครับ
หมายเดิมหมายเดิม
หมายเดิมหมายปลานิลนะครับวันนี้ วันนี้ก็ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูบรรยากาศครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ
ทางจักว่า
ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จก็นั่งรอครับ ตอนนี้สมาชิกของเราก็มีอยู่สามท่านนะครับ น้ำมุ้ยครับ น้าคัมพีร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องรอลุ้นกันอีกครับ จะเป็นยังไง มาครับพี่น้องต้มปลาเด้อ เอาตัวน้อยๆมาต้มตัวใหญ่อยู่ไว้ใต้กระชังว่ะ หากินข้าว อยู่ป่ามื้อน่ะ
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า
เอออยู่ป่าเขา มาเด้อ
จ้างเซฟมาพิเศษได้เด้อมื้อนี้นี่
ตัวน้อยๆต้มตัวใหญ่ไว้ไปฝากแม่บ้าน
อืม
เขียง
นี่แหละปลานิล
โอ้ย
เสียจ้องมาเองมื้อน่ะไม่ต้องย่าน